สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ก็มาพบกับผมนะครับ คมบ้านภูศรัทธามีบารมีเกิดนะครับ วันนี้เดี๋ยว แอดมินคมบ้านภูนะครับ กลุ่มไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ศรัทธามีบารมีเกิด วันนี้จะพามาดู เรียกว่ามาศึกษา ตะกรุดนะครับ ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ รุ่นสรงน้ำ63นะครับ เป็นวัตถุมงคลอย่างหนึ่งตะกรุดนะครับ ตะกรุดสแตมป์นะครับ รุ่นนี้ เดี๋ยวจะพามาดูนะครับว่า ของแท้เป็นยังไงลักษณะยังไงแล้วก็ เราจะ ดูจุดสังเกตได้ ตรงไหนบ้างนะครับผม ก็วันนี้มีตัวอย่างให้ชมด้วยนะครับ อยู่ในซองเลย เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลย แล้วก็ดูว่ามีตำหนิอะไรตรงไหนด้วยนะครับ โอเค นี่นะครับ ก็ กล้อง อาจจะไม่ชัดเท่าไหร่นี่นะครับ เป็นตะกรุดปอกเนื้อเงินนะครับ ตะกรุดสแตมป์ปอกเนื้อเงินไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ อันนี้เป็นสแตมป์นะครับ ข้างในสแตมป์รุ่น 3นะครับ ย้อนพศ เป็นแบบรุ่น 3 ย้อนพศนะครับ ของ เหรียญแบบปี 2526 นะครับ สวยงาม ก็ ถือว่าออกแบบมาได้ดีนะครับ ตะกรุดรุ่นนี้ ราคาวัดก็ราคาย่อมเยานะครับ หลักร้อยให้ไว้ให้เช่าบูชา เดี๋ยวเรามาดูตำหนิกันบ้างนะครับ หรือว่าจุดสังเกต ตรงไหนบ้าง ก็เดี๋ยวจะใช้ กล้องส่องนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ อันนี้เป็นกล้องส่องพระนะครับ ก็ หาซื้อมาไว้ใช้ได้นะครับใครที่สนใจตาม Shopee Lazada นะครับ มีไฟให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู จุดสังเกตนะครับ ของแท้เป็นยังไง มาดูก้นนะครับ ที่ก้นตะกรุดนะครับ มีอะไรบ้าง มาดูกันชัดๆเลย นี่นะครับ สงสัยไฟจะเยอะไป แต่ลองปิดไฟให้น่าจะเห็นชัดอยู่ โอเค ท้ายตะกรุดมี อะไรบ้างนะครับ จะมีโค้ดอยู่นะครับแล้วก็ ท้ายตะกรุดนี้จะเขียน คำว่า ไฟไม่ค่อยชัดตัวนี้นะครับ มีโชค มีลาภนะครับ มีโชคมีลาภแล้วก็มีโค้ด ค้าขายร่ำรวยนะครับที่ก้นตะกรุดอันนี้อาจจะไม่ชัดเดี๋ยวหาวิธีทำให้ดูให้ชัดๆนี่นะครับมีโชคมีลาภแล้วก็โค้ดตอกไว้ ค้าขายร่ำรวยนะครับ อันนี้จุดสังเกต1จุดนะครับด้านท้ายนะครับด้านก้นของตะกรุดเลย ถ้าไม่ส่องก็เห็นประมาณนี้ ก็ มองด้วยตาเปล่าก็เห็นอยู่นะครับ กล้องโทรศัพท์มันโฟกัสได้แค่นี้ โอเค ส่วนด้านข้างนะด้านขอบเนี่ย เดี๋ยวดู ขอบปลอกตะกรุดก็จะเป็น โค้ดคล้ายๆตัว เงินพดด้วงสมัยก่อนนะครับรอบด้านสวยงาม ตรงนี้ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับ นี่ ส่วนที่ห่วงนะครับด้านบน ไม่มีจุดสังเกตเพิ่มนะครับอันนี้เป็นแบบ ห่วงเดียวนะครับห่วงเดียว อันนี้ก็ดูง่ายอยู่นะครับยังไม่มีของปลอมออกมานะณตอนนี้ ส่วนข้างใน จะเป็นสแตมป์อันนี้จัดสร้าง ที่วัดเจดีย์ผ่านการพิธีปลุกเสกเรียบร้อยนะครับของแท้ สวยงามนะครับผมขนาดก็พอดี ประมาณนี้ โอเคอันนี้ตะกรุดของแท้นะครับเผื่อใครไปเจอหรือว่าอยากเช่าบูชาแล้วเห็นสวยดีเอ้ยของแท้หรือว่าของปลอมนะครับ ก็นำมาเทียบมาตรวจสอบกับ ในคลิปได้นะครับ น่าจะดูได้ อย่างนั้นก็ 70% นะครับว่าเหมือนกันหรือเปล่าแท้หรือเปล่า นี่นะครับก้น มีก้นตรงประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวหา ดูจุดตำหนิให้อีกแป๊บหนึ่งนะครับ อ๋อเจอแหละ ตรง ที่นี่นะครับตรงนี้สังเกตว่า จะมีตัวหนังสือนูนๆนะครับเดี๋ยวดูนี่ ตรง ปลอกตะกรุดที่เป็นอะคริลิกไต่ๆนะครับตรงนี้จะมี พิมพ์คำว่าไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์ เป็นตัวหนังสืออ่านออก ชัดเจนนูนขึ้นมานะครับของแท้ต้องมีตรงนี้นะครับผม โอเคจากที่ตัวตะกรุดนะครับเรามีรู้รายละเอียดเบื้องต้นกันแล้ว อีกอย่างหนึ่งที่ดูได้ก็คือ ตรงซองนะครับซองอาจจะเลียนแบบได้แต่ว่าก็น่าจะ ไม่เหมือนมากเท่าไหร่เรามาดูซอง ซองเขาจะมีตัวอย่างรุ่นนะครับ ที่ วันนี้เรามาศึกษาก็คือจะเป็นตัวนี้นะครับ เนื้อตัว กรอบเงินแล้วก็ กรอบสีเงินนะครับทั้งหมดก็จะมี5สีด้วยกันอันนี้เป็นกรอบสีเงิน แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังของ ตัวแผ่นกระดาษตัวนี้จะมีตาวัดอยู่ นี่ตาวัดเจดีย์ชัดเจนสีแดง วัดเจดีย์ ตำบลฉลองอำเภอสิชลจังหวัดนครศรีนะครับตัวนี้ อันนี้ก็คือซองของ ตะกรุดนะครับ ที่จะมาพร้อมกันเขาจะแพ็คมาแบบนี้เลย ตะกรุดสแตมป์นะครับตามชื่อ จะแพ็คมาแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย1ชิ้นนะครับ ก็ยังไงก็ ฝากกดติดตามช่อง YouTube คมบ้านภูไว้ด้วยนะครับเพื่อ คลิปหน้านะครับท่านจะได้ไม่พลาดสำหรับ คลิปหน้าจะมา สอนวิธีการดูเหรียญรุ่นไหนนั้นก็กดติดตามกด Subscribe ติดตามไว้ได้เลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ